ลบออกแล้ว รุกขเทวดาหน้าบิณฑ์ตูน หลังเจอดราม่าหนัก วัดชี้มีเจตนาดี ลบออกแล้ว รุกขเทวดาหน้าบิณฑ์ตูน หลังเจอดราม่าหนัก วัดยันมีเจตนาดี เพียงแค่จะสร้างเป็นกุศโลบาย เพื่อให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญสร้างกุศล จากกรณีวัดเขาไม้แก้ว จังหวัดชลบุรี วาดจิตรกรรมฝาผนังแบบสามมิติ เป็นรูปพญานาคและรุกขเทวดา ซึ่งมีหน้าตาคล้ายคลึงดารานักแสดงและนักร้องชื่อดัง บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ และนายอาทิวราห์ คงมาลัย หรือตูนบอดี้สแลม ไว้บนต้นเสาหน้าทางเข้าพระวิหาร สมเด็จห้าพระองค์ หลวงพ่อชั้น จนสร้างความฮือฮา โดยมีทั้งผู้ที่ชื่นชมและผู้ที่ยังตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น สำหรับความคืบหน้า วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วัดเขาไม้แก้ว ได้ลบใบหน้าของบิณฑ์และตูน ออกจากภาพจิตรกรรมสามมิติไปแล้ว ส่วนสาเหตุที่ลบนั้น วัดไม่มีเจตนาในการขัดแย้งหรือเข้าข้างใคร มีเจตนาในแง่มุมดี และต้องการสร้างสื่อในแง่ดีๆเท่านั้น แต่เมื่อเป็นกระแสสังคมทางวัดได้รีบแก้ไขเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย ขณะที่พระกฤษดาสุมังคโล พระลูกวัดเปิดเผยว่าสาเหตุที่ต้องแก้ไขว่าหลังจากที่ทางวัดได้ให้ช่างวาดภาพสามมิติของศิลปินทั้งสองคน พบว่าถูกคนในสังคมตำหนิ บางส่วนเชื่อมโยงไปถึงเรื่องการเมือง ขณะที่สำนักพุทธก็ติงเช่นกัน จึงรีบสั่งแก้ไข ยืนยันเจ้าอาวาสมีเจตนาที่ดี เพียงแค่จะสร้างเป็นกุศโลบาย เพื่อให้ประชาชนเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาในด้านอื่น
หากชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ คอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วจะเข้าไปอ่านทุกข้อความเลย